สวัสดีครับ ผมซีนะครับ RCC Scale ก็วันนี้เราพามาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับของทางค่ายนะครับ ก็ประกอบ fitting หัวสีกระบะไว้นานแล้วนะครับ เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงชุดไฟกันวันนี้เลยนะฮะสำเร็จแล้วนะครับ ก็ ชุดไฟก็ มาตัวนี้ก็เป็น speed หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ คุมเดินหน้าถอยหลังมอเตอร์ของ อาร์ ซี โฟร์ แปดสิบ ที นะครับ เกียร์เดิมเฟืองท้ายเดิมช่วงล่างเดิมของ King Kong นะครับ ตัวนี้เป็นรถ King Kong นะครับ รุ่น แซด แอล หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ก็ทำสีเขียวนะครับ รายละเอียดดีนะครับคันนี้ ฝากระโปรงหน้าก็เปิดได้นะครับ นะฮะใส่ถ่านไว้นะฮะใส่แบตเตอรี่นะครับข้างในก็จะเห็นมอเตอร์นะครับผม ตรงนี้ประมาณ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูรถ ก็เปิดได้เช่นกันมีภายในสวยเลยนะฮะนี่ครับ ภายในสวยเลย นะครับ ก็ระบบดัมนะครับก็ใส่กระบอกไฮดรอลิกยิงหลังกระบะนะครับ กระบะเป็นของ ดี เอส พี นะครับ แล้วก็ฉลุหลังนะฮะ RCC Scale ให้ด้วยนะครับครับผม ถังน้ำมันรีซูยางก็เป็นของคิด เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ชุดเสียงก็เป็น อาร์ ซี เอส หก อาร์ ซี นะครับ ยอดฮิตนะครับผมกับจับคู่กับ รีโมทนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ Radio Radio Link หก Channel นะครับ อาร์ ซี หก จี เอฟ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การทำงานนะครับ ของรถคันนี้นะครับ อ่า ชุดเสียงชุดนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน เปิดแต่ สตาร์ทเครื่องยนต์ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น control valve นะครับ อย่างเงี้ยลงครับ กดปั๊มลง อ่าก็ขึ้น อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่าต่อไป ก็แสงสว่างนะครับ อ่าไฟหน้า ไฟเลี้ยว นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ อ่าไม่มีอะไรมากครับรถคันนี้ออกมาแนวน่ารักน่ารักนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาทดลองวิ่งกันอีกทีในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็นแนะนำรถครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ